บนโซเชียลมีการแชร์ว่าในประเทศไทยมีการพบโรคที่ชื่อว่าลัมปี สกิน ในโค-กระบือ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาครับ ที่เขาแชร์ว่ามีการพบโรคลัมปี สกิน ในประเทศไทยนี่จริงไหมครับ
เมื่อเร็วๆนี้ทางกรมปศุสัตว์ก็ประกาศว่าเราได้พบโรคอุบัติใหม่ อันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่รายงานเป็นทางการก็เมื่อประมาณปลายเดือนมีนาที่ผ่านมา
โรคลัมปี สกินนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นโรคสัตว์สาเหตุของมันคือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับเป็นตระกูลพ็อกซ์ไวรัสโรคนี้เป็นโรคติดเชื้อไวรัสที่อยู่ในกลุ่มสัตว์เคี้ยวเอื้องโคกระบือและมีสัตว์ป่าบางชนิดต้นกำเนิดของมันจริงๆโรคนี้มันอยู่ในทวีปแอฟริกาหลายประเทศอยู่หลายสิบปีละแล้วมันก็ค่อยระบาดขึ้นมาทางประเทศในตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปตอนใต้แล้วก็ลุกลามไปที่รัสเซียแล้วก็จีนแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาโรคมันก็มารุมเร้าแถวๆอินเดียบังคลาเทศภูฏานแล้วเข้าไปที่จีนล่าสุดก็ก่อนหน้าเราก็จะมีเวียดนาม
ลักษณะอาการของโรคลัมปี สกินเป็นยังไงครับ
มันเป็นไวรัสที่ติดเข้าไปทางผิวหนังมีแมลงดูดเลือดซึ่งในบ้านเราก็มีแมลงพวกนั้นอยู่แล้วเมื่อเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้สัตว์มีไข้ในระยะแรกระยะฟักตัวก็อาจจะเร็วสุดก็2วันถึง4วันแล้วก็ไปถึง2สัปดาห์หลังจากนั้นจะเริ่มมีตุ่มเป็นก้อนนูนๆกลมๆที่ผิวหนังมันก้อนกลมๆเป็นตุ่มนี้ก็จะเริ่มแข็งตัวแล้วก็แตกหรือมีรอยหนาตัวขึ้นแล้วก็หลุดออกมาเป็นแผลหลุมคราวนี้ลักษณะที่มันเกิดขึ้นกับปริมาณรอยโรคที่มันเกิดจะรุนแรงไม่รุนแรงนะครับแล้วก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนการติดเชื้อแบคทีเรียก็จะใช้เวลาประมาณตั้งแต่ติดเชื้อจนถึงอาการของโรคสงบหายเองด้วยการช่วยเหลือหรือตัวมันเองก็ประมาณ1เดือนแผลก็จะทุเลาหายไปก็เป็นรอยแผลเป็นบางตัวก็ไม่มีรอยแผลเป็น
แล้วโรคนี้สามารถติดต่อสู่คนได้ไหมครับ
มีรายงานในประเทศอียิปต์ที่มีการเกิดโรคในคนแล้วเขาสามารถแยกเชื้อไวรัสตัวนี้ได้จากคนที่ป่วยแต่การป่วยนั้นผู้ป่วยนั้นก็มีสภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องก็มีการติดเชื้อไวรัสอื่นร่วมด้วยเช่นงูสวัดมันก็เป็นกรณีพิเศษก็จะมีแค่หลักฐานเดียวที่เราสามารถหาได้
เขาแชร์กันว่าเมื่อมีโรคลัมปี สกินระบาด ผู้บริโภคต้องระมัดระวังในการรับประทานเนื้อวัวมากขึ้นจริงไหมครับ
ในกระบวนการลงฆ่าสัตว์ที่มาตรฐานสัตว์ที่เป็นโรคเนี่ยมันจะไม่เข้ากระบวนการฆ่าหรือถ้ามันหลุดรอดเข้าไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจซากตรวจคุณภาพเนื้อก็จะโดนทำลายทิ้งเพราะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงมาตรฐานเนื้อสัตว์ที่เอามาบริโภคในบ้านเรานะครับถ้าผ่านโรงฆ่าที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยผมก็เชื่อว่ามีความปลอดภัยระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามผู้บริโภคเวลานำเนื้อสัตว์ต่างๆมาบริโภคการรักษาความสะอาดระหว่างปรุงอาหารและที่สำคัญที่สุดคือการปรุงเนื้อสัตว์ให้สุก
มีวิธีการรักษาโรคลัมปี สกินไหมครับ
การรักษาเนี่ยมันไม่มีวิธีจำเพาะส่วนใหญ่ที่เรารักษาการติดเชื้อไวรัสเนี่ยเรารักษาตามอาการอย่างเช่นโรคนี้เนี่ยอาการอยู่ที่ผิวหนังในสัตว์ทั่วๆไปก็คือการทำแผล ระงับการเจ็บปวดให้เขาสามารถกินอาหารได้ให้วิตามินและธาตุเสริมให้เขาสามารถลุกขึ้นมากินอาหารปกติได้ส่วนแผลก็ค่อยๆทุเลาหายไปในประมาณ 4-5 สัปดาห์ก็จะหายส่วนการรักษาทางยาปฏิชีวนะถ้าจำเป็นกรณีที่มีการติดเชื้อแทรกซ้อนเช่นแผลเป็นการติดเชื้อเขาก็รักษาให้ปฏิชีวนะ
เราจะสามารถป้องกันโรคลัมปี สกินได้ยังไงครับ
สิ่งที่เราต้องทำแรกๆเลยคือว่าการควบคุมการเคลื่อนย้ายสิ่งที่เปราะบางที่สุดคือการควบคุมการเคลื่อนย้ายผ่านช่องทางชายแดนอันที่2การควบคุมการเคลื่อนย้ายไปสู่ตลาดนัดโคกระบือซึ่งทางกรมปศุสัตว์ก็ได้มีมาตรการเข้มงวดมากขึ้นส่วนอันที่3ที่เกษตรกรหรือว่าเจ้าหน้าที่สามารถช่วยได้คือการเข้าไปกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์แมลงยุงแหล่งน้ำกองมูลสัตว์แหล่งอับชื้นในคอกที่สามารถเป็นแหล่งเพาะเชื้อของไวรัสตัวนี้ในสิ่งแวดล้อมได้และสุดท้ายก็คือการดูแลสัตว์ป่วยหรือต้องจำเป็นต้องทำลายก็ต้องทำลายสัตว์ป่วยให้ถูกวิธีถ้าจำเป็นแล้วมันมีการระบาดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมาตรการการใช้วัคซีนก็อาจจะต้องเข้ามาซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณากรมปศุสัตว์คาดว่าอาจจะจำเป็นต้องใช้วัคซีนในส่วนที่มีการระบาดรุนแรงหรือเป็นวงกว้าง
อาจารย์กล่าวถึงความร่วมมือที่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือสามารถทำได้
ความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นได้คือการแจ้งโรคของผู้เลี้ยงสัตว์ตอนนี้กรมสัตว์ก็เปิดสายด่วนแล้วก็มีการรับแจ้งในพื้นที่ของระดับอำเภอตอนนี้ในทางปฏิบัตินี่ผมว่าหลายฝ่ายของกรมสัตว์ก็พยายามที่จะรับแจ้งเพื่อประมวลเป็นภาพการระบาดอันนี้เพื่อจะวางการควบคุมในพื้นที่ให้ได้อันที่2เนี่ยคำแนะนำรักษาสัตว์ที่ถูกต้องคงต้องรับข้อมูลวิชาการที่ถูกต้องบางอย่างที่แนะนำในอินเทอร์เน็ตต้องมีการตรวจสอบว่าข้อมูลเหล่านั้นมันถูกต้อง
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลในโซเชียลมีทั้งถูกและผิด ควรตรวจสอบข้อมูลก่อนกดแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม